ครับชื่อนาย Piyapan Khunrai นะครับเป็นครูผู้สอนรายวิชาวิทยาการคำนวณนะครับ สืบเนื่องจากตัวนวัตกรรมนะครับที่เรานำเสนอนะครับก็คือเรื่องของการพัฒนานวัตกรรมการ คิดวิเคราะห์นะครับแล้วก็ทักษะเรื่องของ programming นะครับในโรงเรียนนะครับโดยการใช้ตัวสมองกลคิดไบต์นะครับเป็นตัวต่อยอดแล้วก็สร้างสรรค์ผลงานจนนำไปสู่สิ่งประดิษฐ์ที่สามารถแก้ปัญหาแล้วก็เข้าถึงความต้องการกับบริบทของชุมชนได้การพัฒนาดังกล่าวเนี่ยนะครับเรามองว่าปัญหาที่เราจำเป็นจะต้องดำเนินการเนี่ยก็คือเรื่องของการพัฒนาทักษะการคิดวิเคราะห์ซึ่งแน่นอนว่าหลายท่านอาจจะมองว่าวิชาวิทยาคำนวณเนี่ยเป็นเรื่องของการเขียนโปรแกรมเพียงอย่างเดียวนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยเนื้อหาจริงๆเนี่ยมันเป็นการสร้างให้ผู้เรียนเนี่ยนะครับตระหนักรู้แล้วก็พัฒนาเรื่องของความคิดเชิงนวัตกรรมหรือว่าการคิดวิเคราะห์ซึ่งเป็นการนำเอากระบวนการความคิดในเรื่องของความคิดสร้างสรรค์นะครับความคิดอย่างมีเหตุผลแล้วก็การคิดแก้ปัญหาเนี่ยนำมาบูรณาการแล้วก็สร้างองค์ความรู้ซึ่งสามารถที่จะ นำไปสู่การแก้ปัญหาในชีวิตประจำวันได้นะครับรวมไปถึงการสร้างทักษะที่เป็นพื้นฐานสำคัญอย่างยิ่งในการต่อยอดไปสู่อาชีพใหม่ๆมันเป็นเรื่องของการเปลี่ยนแปลงนะครับเราทุกท่านก็จะทราบกันดีว่าตอนนี้มีเรื่องของการ disruption นะครับการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วในเรื่องขององค์กรการศึกษาหน้าที่หลักของครูนะครับก็จะเป็น coaching แล้วก็ facilitator นะครับเป็นทั้งผู้อำนวยความสะดวกแล้วก็เป็นผู้ที่คอยให้คำแนะนำผู้เรียนนะครับดังนั้นเรื่องของการออกแบบเครื่องมือวัดรวมไปถึงวิธีการจัดการเรียนการสอนเนี่ยก็จะมาจากความต้องการของผู้เรียนเป็นหลักนะครับที่โรงเรียนเรานะครับจะใช้เป็นตัว ทรี ดี Printer นะครับสำหรับการตอบโจทย์เรื่องของความคิดสร้างสรรค์แล้วก็นำไปสู่การสร้างนวัตกรรมสิ่งประดิษฐ์นะครับถามว่าข้อดีของอุปกรณ์ชิ้นนี้คืออะไรนะครับผมมองว่าประเด็นสำคัญคือตอนนี้เรามีอุปกรณ์ที่ช่วยอำนวยความสะดวกละเด็กเขาก็สามารถที่จะนำเสนอไอเดียได้มากขึ้นนะครับแล้วก็ส่วนที่สองเรื่องของการนำสมองกลเข้ามาใช้เนี่ยเหตุผลที่ผมเลือกตัวคิดไว้เนี่ยหนึ่งคือลักษณะการเขียนโปรแกรมเนี่ยเป็นลักษณะของตัว Blocky Programming นะครับเด็กสามารถที่จะเรียนรู้การเขียนโปรแกรมได้ตั้งแต่ระดับประถมศึกษา เหตุผลคือหนึ่งนะครับการเขียนโปรแกรมเนี่ยเป็นการลากแปะชุดคำสั่งเป็นบล็อกคำสั่ง สอง มีเมนูภาษาไทยสำหรับการเริ่มต้นการเขียนโปรแกรม อย่างที่ผมบอกนะครับว่าการเขียนโปรแกรมเนี่ยสำคัญที่สุดเนี่ยไม่ได้อยู่ที่รูปแบบของการเขียนนะครับเป็นเรื่องของการหาเหตุผลแล้วก็การคิดวิเคราะห์สำหรับการสร้างเงื่อนไขนะครับเพื่อที่จะสั่งการระบบอัตโนมัตินั่นเอง เราไม่ได้มองว่าผู้เรียนเนี่ยจำเป็นต้องเขียนโปรแกรมเก่งทุกคนนะครับแต่ผมมองว่าประเด็นดังกล่าวเนี่ยผู้เรียนเนี่ยจะต้องรู้จักการทำงานเป็นทีมแล้วก็การสร้างเครือข่ายการเรียนรู้นะครับซึ่งปัจจุบันในทางโรงเรียนของเราเนี่ยก็พยายามที่จะสร้างตัวของ Innovation Community นะครับก็เป็นชุมชนนวัตกรรมนะครับโดยการนำเสนอแนวคิดรูปแบบ แล้วก็วิธีการจัดการเรียนสอนเนี่ยออกไปสู่โรงเรียนที่อยู่ร่วมกันในเครือข่ายนะครับเราสร้างกรอบการเรียนรู้ใหม่ทั้งรูปแบบที่เป็นออนไลน์ออฟไลน์แล้วก็การสร้างปฏิสัมพันธ์กับผู้เรียนนะครับบนโลกออนไลน์ด้วยนะครับ
โรงเรียนได้ทำการปรับปรุงหลักสูตรในกลุ่มสาระวิทยาศาสตร์เดิม เป็นกลุ่มสาระวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี โดยสาระที่เพิ่มเติมมาคือสาระเทคโนโลยี ในสาระเทคโนโลยีก็จะมีสองมาตรฐานก็คือมาตรฐานการออกแบบและเทคโนโลยี และมาตรฐานวิทยาการคำนวณค่ะ การจัดโครงสร้างรายวิชาในระดับมัธยม โรงเรียนจะ จัดรายวิชาเทคโนโลยีแยกออกมาจากรายวิชาวิทยาศาสตร์ สำหรับการวัดผลและประเมินผล โรงเรียนจะวัดผลและประเมินผลแยกตามรายวิชานั้นๆ ส่วนการจัดโครงสร้างในระดับประถมศึกษา โรงเรียนจัด ชั่วโมงสอนรายวิชา วิทยาการคำนวณ แยกจากรายวิชาวิทยาศาสตร์ แต่การวัดผลและประเมินผลนั้นจะวัดรวมกันกับรายวิชาวิทยาศาสตร์ และในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้ โรงเรียนได้จัดการเรียนการสอนสาระเทคโนโลยีครบทุกชั้นปี
ค่ะก็เนื่องจากการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว ในสภาพสังคมปัจจุบันนี้นะคะก็ส่งผลโดยตรงต่อ แวดวงทางการศึกษาซึ่ง เป็นส่วนสำคัญในการที่จะพัฒนาคนก้าวไปสู่เป็นพลเมืองที่มีคุณภาพนะคะทางโรงเรียนบ้านหาดเค็ดนะคะก็ได้จัดทำรูปแบบ การสร้างองค์ความรู้การเรียนรู้ที่มุ่งเน้นพัฒนานะคะครูผู้สอนควบคู่ไปกับการเปลี่ยนแปลงดังกล่าวนะคะ ซึ่งนับได้ว่าเป็นเรื่องที่สำคัญในยุคปัจจุบัน ที่มีการเปลี่ยนแปลงในทุกๆด้านที่ได้กล่าวมาเพราะฉะนั้นครูผู้สอนนะคะจะต้องเป็นผู้ที่มีความคิดได้เริ่มสร้างสรรค์ นำไปสู่การคิดแบบเชิงนวัตกรรมได้มากขึ้นการดำเนินงานดังกล่าวนะคะในลักษณะของ blended learning นะคะแล้วก็การสร้างความสร้างองค์กรที่มุ่งเน้นพัฒนาทางด้านวิชาการ การบริหารจัดการ แล้วก็การปรับเปลี่ยนเป้าหมายนะคะให้สอดคล้องกับความต้องการของชุมชนกับแนวคิดนะคะ Hybrid Homeschool
แน่นอนนะครับว่าตัวนวัตกรรมที่เราคิดกันในโรงเรียนเนี่ยวันนี้มันเป็นนวัตกรรมที่มันเกิดขึ้นจริง แล้วก็เป็นแนวทางที่สามารถปฏิบัติได้อย่างมีเหตุผลในอนาคตเนี่ยนะครับตัวนวัตกรรมชิ้นนี้นะครับก็จะสามารถที่จะสร้างเครือข่ายแล้วก็ทำประโยชน์อีกนวัตกรรมหนึ่งครับผม